มา วันนี้นำเสนอ เนาะเตียงชายหาด ของ ทวี เพ็ชรวิเศษ ครับเนาะเตียงชายหาด ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ก็คือจะทำส่งให้ลูกค้ามีออเดอร์ให้ลูกค้าเนาะ ก็คือราคาส่งเนี่ย ตัวละ600นะครับนะตัวละ600ค่าขนส่งทั่วประเทศ ตัวละ150รวม ทั้งค่าส่งด้วยก็คือตัวละ750นะครับเนาะ สั่งได้นะครับทุกสีมีอยู่3สี สีแดงเข้ม สี เขียวมรกตสี เขียวนะครับเนาะมี3สีให้เลือกเนาะ150แล้วมีคนถามว่าผ้าเนี่ย ถ้าเกิดมันชำรุดเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับเนาะสามารถเปลี่ยนได้นี่มาดูใกล้ๆเลยครับเนาะ วิธีถอด นี่นะครับเนาะเราจับขึ้นมาเนี่ยจะมีวิธีถอดตรงนี้ นี่นะครับเนาะสามารถเปลี่ยนผ้าได้ นะครับนั้นเราไม่ได้ทำแบบล็อกตาย เหมือนกับเป็น ของเจ้าอื่นยี่ห้ออื่นนะครับของเราจะทำแบบเปลี่ยนได้ เปลี่ยนผ้าได้นะครับเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเสร็จมันจะเป็นล็อกของมันเลย เนาะมันจะเป็นล็อกของมันเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนผ้าเราก็กดไม้ออกดึงมานะครับเนาะเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะภูมิปัญญา แต่พิเศษเนาะทำขึ้นมานะครับเนาะ เนี่ย600นะครับค่าส่งอีกทั่วประเทศ อีก150รวมตัวหนึ่งก็คือ750จัดส่งทั่วประเทศ นะครับเนาะ สนใจทักมาได้เลยนะครับเนาะ จะเป็นเปิดรีสอร์ท ช่วงอีกไม่กี่เดือนเนี่ยโควิดเนี่ยก็คงจะหาย แล้ว ชาวต่างชาติเนาะยินดีต้อนรับชาวต่างชาติประเทศจีนเนี่ย เนาะหรือทางยุโรปเนี่ยเขาจะเข้าที่ ภูเก็ต เนาะครั้งแรกนี่ก็ ถ้าหากว่าขาดแคลนนะครับเนาะ โต๊ะเตียงชายหาดโทรมาได้เลย นะครับโทรมาได้เลย ตัวละ600ค่าขนส่งอีก150เป็น700จัดส่งทั่วประเทศนะครับนะของมีครับสั่งได้เลยของมี นะครับเบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้ว นะครับขึ้นหน้าเพจครับผม เนาะโอเค